ประโยคเอามือลงสา ปฏิว่าเว้าดน ขน้อยเมื่อยแล้วปฏิว่า เนาะ <coughs> พระมหาอุป อดิศักดิ์อุปวัฒโน เป็นลูกชายของ พ่อสะอาดแม่อำพรมีแก้ว <coughs> โยมพ่อโยมแม่เพิ่นเสียสละลูกผู้หนึ่ง นอกนั้นกลับเป็นผู้ดูแลทั้งเฮือน ให้บวชในพระศาสนา เมื่อบวชแล้วคนมีบุญ <coughs> บ่คิดคือแนวอื่น มีแต่อยากศึกษาเล่าเรียน จนจบไปเรียนอยู่ แรกๆไปเรียนอยู่ไส้มูนแมนบอ
วัดผิดครับ
แรกๆเลยบอ
ครับที่แรกอยู่บ้านเกิดแล้วก็ไปวัดพิษครับ
นั่นแหละไปเรียนประโยค 1-2 อยู่หั่นบ่
อยู่อันบันอยู่นี่ครับ
เรียนประโยค 1-2 อยู่ป่าติว <coughs> แล้วจึงไปเรียนอยู่วัดปิจโสภาราม เป็นสัตว์เป็นอันเตวาสิกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากร จากนั้น ไปอยู่กรุงเทพวัดหยังก็
วัดภูท่าเตียนครับเพชรเศรษฐพล
วัดโพธาเตียน วัดใหญ่อิริวัดนี่ก็ดี <coughs> คันผู้ใดอยากเห็นยักษ์แมนบอ ใครอยากเห็นยักษ์บ่ยาก ไปวัดโพ แมนตัว ดังขนาดทั่วโลกได้นี่วัด ยักษ์วัดนี่หัน จากนั้น <coughs> ก็เลยมีโอกาส ได้มาเข้าปริวาสกรรมอยู่วัดบ้านเก่าบ่อ คันเบิงแล้วกกรรมจัดสรรให้เพิ่นไปได้ไปศึกษาเล่าเรียน จนจบ <coughs> แล้วก็คอยโค้งขึ้นเนาะ คือการกับ หยัง <coughs> สูงขึ้นแล้วก็โค้งลงแมนบอ แมนตัว <laughs> เนาะ จังสินะ โค้งมาวัดบ้านเก่าบ่อ สอบประโยคเก่าแล้วหลดมายังว่า พอมาฮอดแล้วก็ <coughs> เดินโยกมนั่งภาวนาเลยอธิษฐานจิต ต่อพระพุทธสันติสุขไพศาลอุดมมงคลจักรวาลประสิทธิ์ว่า ถ้าข้าพระพุทธเจ้าสอบประโยคเก้าได้ จะมาปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา6 ปีเพิ่นว่า กรรมจัดสรรให้สอบได้อีหลี เห็นบ่ เมื่อสอบได้แล้วเฮ็ดจังไดบาดนี้อธิษฐานจิต6 ปี บัดแล้วจะมาเว้ามาหลวงตาฟังน้ำหลัง เว้าหลวงปานหลวงตาฟัง ตามที่หลวงตาเว้ามาเพิ่นก็เลยมาอยู่อีหลี หลวงตาเลยว่าตั้งใจไว้จะได้ประโยคเก่าอยู่ห้องกรรมฐาน เพื่อจะได้เบิ่งแย่งงาน ฝ่ายปฏิบัติ พอฝ่ายปริยัติได้อาจารย์มหาวิเชียรประโยคเก่า มาสอนแล้ว แต่ตั้งใจไว้อยากได้ประโยคเก่ามาอยู่ในห้องกรรมฐาน โหลดพอดีพอดีอย่างว่าบุญจัดสรร กรรมจัดสรร ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เพิ่นได้มาอยู่หลวงตาเลยว่า ไปขอเมตตาหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ซะ ขอลาออกซะจากหันมาอยู่วัดเก่า หลวงตาก็เลยตั้งเป็นผู้ซอยเจ้าอาวาส ดูแลห้องกรรมฐานกับอาจารย์สมุทัย พร้อมคณะครูบาอาจารย์ อันนี้ความเป็นมาโดยย่อๆเพราะฉะนั้น โยมพันจากรัสเซีย เพิ่นโอนตังมาให้10,000 เพิ่นว่าอยาก ร่วมบุญคล้ายวันเกิดอาจารย์มหาอดิศักดิ์ เพราะว่าเพิ่นเผยแผ่ศาสนา ไล่สดแมนตัว เบิงอยู่บ่ เบิงบ่ หลวงตาไปทางใดมีแต่ผู้เว้าเพิ่นฟัง ว่าแสดงว่ามันเกือบทั่วโลกอีหลีใด <laughs> เนาะอาจารย์มหาอดิศักดิ์มีแก้วนี่ นามสกุลมีแก้วนี่ทั่วโลกเลยว่าท่านต้องรู้จัก บ่แม่นธรรมดา นี่เพราะฉะนั้นเพิ่นเลยเว้าเพิ่นหลวงตาฟังซั่นเนาะ วันที่หนึ่ง คันความจริงกะคันแม่น หลวงตา ได้คิดนำแต่แรกๆเนาะก็สิเป็นอีกจังหนึ่ง เนาะ ความจริงเพิ่นว่าผมบ่คิดว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ได้คิดเพิ่นว่านะ แต่ว่า เมื่อกรรมจัดสรรให้ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ญาติพี่น้องทั้งหันแน่ทั้งนี่แน่ร่วมบุญมา โยมพ่อสะอาดโยมแม่อำพรมีแก้วพร้อมญาติพี่น้อง ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน เพราะฉะนั้น หลวงตาก็ขอปรารภเป็นฟังสั้นๆว่า เมื่อกี้นี่ญาติโยมขุมบ้านเขาบอ ทางแสนสุขกับญาติพี่น้องเนาะ กองเขาน้อยแมนบอ เป็นอะไรกองข้าวน้อย ห่ออยู่บ่อยู่บ้านแม่ พี่น้องเสียงเครือ ห่อจักห่อ ฮะ เก้า โอ้ห่อเก่าเนาะเอาไปใส่ใส่แน่เหรอ ห่อเอาไปต้อนไผ่ ปู่ย่าตายาย คือสิให้หน่อยแท้ เพื่อสิอิ่มสันบ่ <coughs> หลวงตาเบิ่งแล้วอันละน้อยๆ เนาะ เนาะอันนี้บุญห่อเขาหน่อยหลวงตาบ่เว้าดอกเด้อรายละเอียดนะ แต่ว่าประโยชน์หลายเด้ บ่แม่นประโยชน์หน่อยเด้ เด้อ ต่อมาบัดนี้สวดอย่างพระคุณของพ่อของแม่เนาะ พระคุณของพ่อของแม่เพิ่นสวดบางอย่างญาติโยมสวด <coughs> หนึ่งท่านเลี้ยงเรามาอย่างไรเลี้ยงท่านตอบ ธรรมดาลูกทุกคนควรเอาใจใส่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงสองทาง หนึ่งเลี้ยงทางกายสองเลี้ยงทางใจ เพิ่นเลี้ยงให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงจังสิ สองช่วยแบ่งเบาภารกิจของพ่อของแม่ อย่าให้พ่อแม่เพิ่นลำบากเกินเหตุหลาย พ่อแม่เฒ่าแล้วให้เพิ่นได้พักแน่หนึ่งเข่าแม่นตัว ล้างถ้วยก็ให้เพิ่นพักแน่ เพิ่นล้างให้เฮาแต่อยู่ในท้องเพิ่นแม่นบ่ ออกมาแล้วเพิ่นก็ล้างให้เบิดซุอย่าง เพิ่นอิ่มเบิดเลยตัวนี้ ล้างห่อขี้ห่อเหี่ยวเว้าสิซะ แม่นตัว ซักผ้าซักแพรให้เบิด <coughs> อันนี้พ่อแม่เลี้ยงมาเพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยว่าแบ่งเบาภารกิจของพ่อของแม่ ประการที่สาม ดำรงวงศกุล อย่าทำให้สกุล เสื่อมเสีย เพราะความเร็วระยำของลูกความหมายนั่น อันนี้คือข้อที่สาม ส่วนข้อที่สี่บัด ทำตนให้สมควรที่จะรับทรัพย์มรดก สวดไปบางอย่างนี่นะ มรดกใดที่พ่อแม่หาไว้เพื่อลูก เวลาท่านตาย ท่านก็ไม่ได้เอาไปด้วย มรดกนั้นย่อมตกเป็นของทายาทคือลูกนั่นเอง เพราะฉะนั้นหยาดเหงื่อแรงงานของพ่อของแม่หาไว้ ลูกควรทำตนให้สมควร ที่จะรับทรัพย์มรดกนั้น <coughs> ประการสุดท้าย เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ให้เพิ่มเติมเสริมซึ่ง ทักษิณานุปทาน คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อให้แม่ อันนี้ญาติโยมพากันสวดไปบางอย่าง ก็เลยสวดไปบทหนึ่งว่า ถ้าผู้ใดแม่นบ่ ทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์สะเว้าจังสีสาหอดก้นอเวจีพุนสวดแหม เห็นบ่ คันผู้ใดให้พ่อแม่เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้น้ำตาไหลเพราะลูก <coughs> พ่อแม่บอกว่าจะกินเหล้าเด้อล่ะเด้อ บ่ฮอดบ่ฟังพ่อบ่ฟังแม่ กินแต่เหล้า พ่อแม่หลดใจสิหลุดสิขาด พ่อแม่เป็นทุกข์ใจเพราะลูกลูกผู้ใดเหตุจังสิบาปหนัก พ่อแม่สอนบ่ค่อยเอานำอันนี้บาปหลายจังซี่นะ นี่พระกันสวดไปบางอย่าง ต่อมาก็ลองค่าน้ำนมแมนบอ หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย แมนตัว ได้อยู่บ่ละลองนั่น พระกันไปทองไว้แน่เด้อ อยู่ผู้เดียวก็ลองหินหิน อันนี้เราว่าระลึกนึกถึงพระคุณของ พ่อของแม่ เชิดชู แม่ก็เสมือนเชิดชูพ่อ ยกย่องแม่ก็เสมือนยกย่องพ่อ ยกย่องพ่อก็เสมือนยกย่องแม่ เพราะอะไรเพราะชีวิตของลูกได้มาจากพ่อกับแม่ เพราะฉะนั้นที่ยกย่องไผกะสร้าง ก็ถือว่ายกย่องน้ำกันเบิด เพราะฉะนั้นค่าน้ำนมนั้นเป็นเรื่องใหญ่ บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้นหยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย อย่างอาจารย์มหาดิศักดิ์เนี่ย ยังทดแทนบ่ทันได้คักปานใดเด้หลวงตาว่า เนาะ ต้องให้โยมพ่อโยมแม่ได้เดินโยกมดังภาวนา จนได้บรรลุมรรคผลผุน อันนั้นจึงถือว่าการ ทดแทนคุณของพ่อของแม่ได้อย่างสมบูรณ์ เป็นอย่างจังว่าจังสี่ พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดโยมแม่ภาษาบ้านเฮาเอิ้นพุทธมารดา คือแม่ของพระพุทธเจ้า อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระนางสิริมหามายาเป็นเทวดา อยู่สวรรค์ชั้นดุสิต ลงมาฟังธรรมะพระพุทธเจ้า มาฟังธรรมะของลูก <coughs> แล้วลูกก็เทศให้แม่ฟังเมื่อแน่เป็นเทวดายังไปโปรดได้ เป็นอย่างจังตามไปโปรดความจริง <coughs> แม่นั่น ที่วงคตตั้งแต่7 วัน ประสูติลูกน้อยออกมา7 มื้อเท่านั้นมารดาที่วงคตและไปเกิดเป็นเทวบุตร อยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว ขึ้นไปโปรดเห็นบ่ เป็นอย่างจะได้ขึ้นไปโปรด <coughs> เพราะคุณของแม่ค่าน้ำนมนั้น ล้นฟ้าเหลือแผ่นดินว่าเพิ่นถึงคุณน่ะ หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดทำไมจึงขึ้นไปโปรดถึงสวรรค์ ก็เพราะว่า นอนในครรภ์ของแม่10 เดือน เคลื่อนคล้อยออกมาจากครรภ์ อาศัยบิดามารดาเป็นผู้ให้ชีวิตมา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด พระนางสิริมหามายาเทพบุตรได้บรรลุดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบัน เมื่อพระมารดา ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว <coughs> พระมารดานั้นก็ไม่มีโอกาสตกนรกเห็นบ่ บ่ตกนรกบ่เป็นเปรตบ่เป็นบ่เกิดเป็น อสุรกายไม่ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เพราะอะไรเพราะมรรคญาณประหารกิเลส นี่ลูกทุกคนผู้ใดใครก็ตามถ้าโปรดโยมพ่อโยมแม่ได้ถึงอย่างน้อยสำเร็จเป็นพระโสดาบัน อันนี้ชื่อว่าคุ้มครองชีวิตของโยมพ่อโยมแม่ ไม่ให้ตกไปสู่อบายภูมิ ต้องโปรดถึงขนาดนั้นไหนบ่แม่นธรรมดาไหน ถ้าไม่เช่นนั้นพ่อก็ดีแม่ก็ดีอาจ อาจอะไร อาจตกนรกก็ได้ทำไมจึงอาจตกนรกได้ เพราะ ส่วนมากพ่อกับแม่ญาติโยมแม่นบ่ เลี้ยงลูกเคยฆ่าสัตว์เลี้ยงบ่ ถามโยมแม่อำพร ฆ่า นับได้บ่ บ่ เคยฆ่าป่าบ่ ฆ่าเลี้ยงลูกนะ บ่ถามดอกโยมพอ สะอาดมีแก้ว บ่ถาม ถามโยมแม่สักวันเห็นบ่ ถามอีนะเคยฆ่าไก่เลี้ยงลูกบ่ เคยอีก โอ้ย ครูบาอาจารย์ฟังเอาเด้ออันนี้ความจริงได้ แม่ฆ่าไก่เลี้ยงลูก แม่เราจะต้องถูกเขาฆ่า แม่เรานั้น500ชาติไก่ตัวเดียว500ชาติเลย คันหลายโตคูณด้วย500ป่าจักโต กบจักโตกุ้งจักโตหอยจักหน่วย เขียดจักโต มดดำมดแดงและจักหั่ง หั่งละจักโต เห็นบ่ ปานนั่นอีหลีใด เพราะฉะนั้นพ่อก็ดีแม่ก็ดีอาจจะ ตกนรกก็ได้เกิดเป็นเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ได้ แต่ว่า <coughs> มันมีข้อที่เราควรทำความเข้าใจว่า ถ้าพ่อแม่ผู้ใดอนุญาตให้ลูกบวช เนอลูกเป็นศาสนทายาท โยมพ่อโยมแม่ก็เป็นศาสนทายาท ในวงตระกูลนั้นชื่อว่าเป็นศาสนทายาทในทางพระศาสนาโดยแท้ โอกาสจะพ้นจากทุกข์ ย่อมมีแน่นอน เห็นบ่ พ่อโยมพ่อโยมแม่วงตระกูลนั้นทั้งสองวงตระกูล เป็นศาสนทายาทด้วยเห็นบ่ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์บวชแล้วไม่ควรสึก เนาะแม่นตัว บวชแล้วบ่ต้องสึก บวชตลอดชีวิตเพื่อ พระคุณอันล้นฟ้าเหลือแผ่นดินคือพ่อกับแม่ เห็นบ่ เลือดสีแดงสดในทรวงอกของแม่ หลั่งออกมาให้ลูกได้ดูดดื่มกินจนเจริญเติบโตมา กว่าสิเศร้านุ่มจักเดือน แม่อำพร ฮะ3 ปี ไม่ได้กินโพดแต่ลูกก็ดี โอ้ย เนาะที่ได้จักแกลลอนบ่แล้วเนาะ มันบอกว่าแกลลอนแหละแม่นบ่เมื่อละเท่าใดเทื่อ ฮะ
กินจนน้ำนมโซ่หวานครับ
กินจนน้ำนมเศร้าหวานมันสั่นฟังแม่อาจารย์มหาดิศักดิ์บามุติล่ะ เนาะ น้ำนมน่ะเป็นเลือดสีแดงสด เจอไว้เด้อ เพราะความรักแท้ของแม่ที่บริสุทธิ์ต่อชีวิตของลูก ท่านกล่าวไว้ว่ารักอะไรหรือจะแท้ถ้าแม่รัก โปรดสมัครสายเลือดไม่เหือดหายรักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใครจืดจางง่ายไม่จีรังดังมารดา เห็นบอกกลั่นกรองสีแดงออกกลายเป็นเลือดสีขาว เรียกว่าขีระธาราเป็นว่าน้ำนม หลั่งออกมาให้ลูกได้ดูดดื่มกินอย่างอร่อย เห็นบ่ เพราะฉะนั้นการสนองคุณของพ่อของแม่ทำอย่างไรโยมพ่อโยมแม่จึงจะไม่ตกนรก จึงไม่ไปเกิดเปรตสุรกายเสดรัจฉานเป็นหน้าที่ของลูกทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ถ้าการสวดก็ดีหลายเนอะ พี่น้องญาติโยม อันนี้สะดุดดี เนาะพ่อกับแม่ ว่าเป็นบุคคลผู้มีคุณต่อลูกมาก จะเอาแผ่นดิน เป็นหมึกเอาน้ำในมหาสมุทรทั้งหมดละลายแผ่นดินให้เป็นน้ำหมึกจารึกพระคุณของพ่อของแม่จนเหือดแห้งไปหมดก็ไม่จบไม่สิ้น เจ้าเขาเนรุราชมาเป็นปากกา พรรณนาคุณของบิดามารดาจนเขาสิเนรุราชกร่อนสิ้นก็ไม่จบไม่สิ้นพระคุณล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน จะเอาแผ่นฟ้ามาเป็นกระดาษเขียน พระคุณของพ่อของแม่ใส่แผ่นฟ้าจะไม่มีที่จะเขียนก็ไม่จบไม่สิ้นลงไปได้ อันนี้คือพระคุณล้นฟ้าเหลือแผ่นดินเพราะนั้นหลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการทุกทุกฝ่าย ที่ประเทศรัสเซียก็ดีเนาะ ประเทศอื่นๆก็ดีที่ บอกง่ายๆว่าฟังอาจารย์มหาดิศักดิ์มาโดยตลอดก็ดี หรือ ศึกษาธรรมมาโดยตลอดก็ดีและญาติพี่น้องผู้เป็นโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องทางบ้านเจียงเครือเนาะและสายทานศรัทธาทุกๆฝ่าย เมื่อเช้านี้ก็โยม
วีนาโอสารครับ
ปวีนาเนาะ ท่านได้มาถวายอันนี้ ทำงานอยู่ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ก็มาทำบุญตั้งแต่เช้า และญาติพี่น้องก็โมทนากันคนละบาทสองบาทครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ก็ร่วมกันทำบุญ อนุโมทนา กับพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัตโน ที่ท่านตั้งใจบวชตลอดชีวิตได้หนึ่งสาธุอีกที่หลัง เห็นบ่ เนบ ได้บุญน้ำเพิ่นเบิดสุอย่างเด้อวันนั้นหลวงตาปรารภมาขออนุโมทนาสาธุการทุกๆฝ่าย ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมาให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามา ตลอดทางไหว้พระทำวัดสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นต้น เราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิต เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมทั้งมวลให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายผ่องใสดีแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมัน มีชีวิตอยู่ก็ตามจากไปแล้วก็ตาม ท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายครูประชาจารย์ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสัมปสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอ พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ แม่ชีแม่พราหมณ์พระพราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสายทานศรัทธา ทุกทุกฝ่าย โดยเฉพาะโยมพ่อศาสตร์โยมแม่อัมพรมีแก้วพร้อม ลูกๆหลานๆตลอดทั้งญาติพี่น้องทุกทุกฝ่าย และก็ที่สำคัญก็คือพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน เป็นต้น ขอจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและสุขสงบร่มเย็นในธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมข้อความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอทุกฝ่ายขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ